สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import ค่ะ วันนี้เออยากจะให้ทุกๆท่านมาชมคลิปนี้ซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเจ้า Muscle Car คู่ปราบสายโหดมาปะทะกันนะคะ มาชมกันอีกครั้งค่ะ ชอบแบบไหนเลือกได้ดั่งใจท่านเลยนะคะ ค่ะ กับรถ Muscle Car นะคะ คู่ปราบขั้นเทพ Camaro 6,200 cc รุ่น SS และ Mustang 5.0 GT ค่ะ
5.0 GT นะคะ ตัวนี้ต้องพูดเลยนะคะว่า เจ้าปีศาจแห่งท้องถนนนะคะ Camaro นะคะ 2SS และเจ้าม้าป่าหนุ่มขุมพลัง Ford Mustang ค่ะ คู่ปรับที่กินกันไม่ลงมาโดยตลอดนะคะสำหรับ 2 ตัวนี้นะคะค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านมาพบกันค่ะ นี่เลยก็คือว่าจะบอกเลยว่าเป็นนะคะแม่ทัพนะคะของสองค่ายใหญ่นะคะ
กับเจ้า Ford Mustang และเจ้า Chevrolet Camaro ค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาชมการปะทะกันของเขาทั้งคู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเอ๋จะมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าสองคันนี้ท่านเหมาะกับแบบไหนนะคะ ค่ะขอเสียงคำรามหน่อยค่ะ 3 2 1คำรามหน่อย งั้นขอทีละคันค่ะทีละคันเอาละค่ะทีละคันค่ะเอาละค่ะ ขอเจ้า Camaro ก่อนเลยค่ะ เจ้าปีศาจดำค่ะ แห่งท้องถนนนะคะ ขอค่ะ ยาว ฟินนะคะ มันเป็นเสียงที่แบบว่าอมตะจริงๆนะคะสำหรับเสียงท่อของ Camaro นะคะตัวนี้นะคะ เอาละค่ะ 5.0 GT ค่ะ พอแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ทั้งสองคันเนี่ยเขาคือรถ muscle car นะคะ ต้องพูดเลยค่ะว่าเป็นสายเลือดเลยนะคะของ ชาวอเมริกันนะคะ เป็นสายเลือดของเขาที่เข้มข้นมากนะคะสำหรับรถ muscle car นะคะต้องก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยค่ะว่ารถ muscle car เนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยที่เขาเริ่มผลิตมานะคะ ก็เขาออกแบบมาเนี่ยเน้นในการทรงพลังไม่ได้เน้นสวยหรูนะคะ แต่ว่ามานะปัจจุบันด้วยวิวัฒนาการใหม่นะคะ การออกแบบมานอกจากบ้าพลังแล้วนะคะ ก็ ยังออกแบบมาให้มีความปราดเปรียวสวยหรูนะคะ คุ้มราคาน่าจับต้องได้นะคะค่ะสำหรับ2คันนี้นะคะ ถือว่าเป็นคู่แข่งคู่ปราบกันมาเลยนะคะ ที่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ย คือต้องพูดก่อนเลยนะคะว่า2คันนี้นะคะ อันนี้2รุ่นนี้นะคะ ถือว่าเป็นรถนะคะที่ออกแบบมาเพื่อขับขี่ซิ่งบนท้องถนนแต่ได้ความเป็น DNA นะคะของรถรุ่นที่เอาไป แข่งกันในสนามแข่งและมีโหมดการขับแข่งที่สนุกสนานเพิ่มด้วยค่ะค่ะ ก็เป็นคู่แข่งที่เขาเรียกว่า ผัดกันชนะผัดกันแพ้กันอยู่ตลอดเวลานะคะ ตั้งแต่สมัยเมื่อปี 1967 เลยค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวไปข้างหน้ากันนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ Camaro ไปก่อนเลย เจ้าปีศาจแห่งท้องถนนค่ะ หล่อมากเลยนะคะ เอาละค่ะ เจ้าม้าป่าหนุ่มขุมพลังเชิญค่ะ หล่อไหมคะค่ะนะคะแล้วแต่คนชอบเลยนะคะว่าท่านใดนะคะ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ รักแบบไหนเลือกได้เลยค่ะนะคะ ถือว่าเป็นรถ muscle car ที่แรงเท่นะคะ สายพันธุ์อเมริกันแท้ๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ
สำหรับเจ้า Mustang 5.0 GT สีส้มใหม่นะคะ จะมีมาพร้อมเสิร์ฟให้ท่านรับรถได้เลยในเดือนพฤษภาคม 63 นี้นะคะ 1 คันนะคะ ที่พร้อมเสิร์ฟท่านทันที และเจ้า Camaro สีแดง รถจะพร้อมส่งมอบท่านได้ในเดือนมิถุนายน นี้ สนใจยังไงรีบทักมาค่ะ
ส่วนตัว 5.0 GT นะคะ ท่านใดสนใจสามารถจะสั่งได้นะคะ สั่งเราได้ค่ะ เรามีรถพร้อมรับได้เลย เดี๋ยวเราจะให้ชมกันด้วยนะคะ ไปเอาเจ้า Mustang 2.3 มาด้วยอีกคันหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูด้วยนะคะ ระหว่าง Mustang 2.3 EcoBoost และ Mustang 5.0 GT ตัวนี้อะไรจะต่างกันบ้างเอาละค่ะ เรามาเข้าเรื่องสำหรับ 2 คันนี้ก่อนนะคะขับมาให้เฉียงตรงกันหน่อยสิคะ สำหรับเจ้าปีศาจตัวนี้นะคะ Camaro นะคะเป็นรุ่น 2SS ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 6,200 ซีซีค่ะแรงม้าได้ที่ 455 แรงม้าที่ 4,400 รอบนะคะตัวนี้สำหรับเจ้า Ford Mustang นะคะ 5.0 GT ตัวนี้ แรงม้าจะขอโทษค่ะ CC จะอยู่ที่ 5,000 ซีซีนะคะ แรงม้าได้ที่ 4,600 4,000 ขอโทษนะคะ แรงม้าได้อยู่ที่ 460 แรงม้าค่ะ ที่ 4,600 รอบค่ะตัวนี้เลยนะคะ0ถึง100นะคะสำหรับเจ้าปีศาจดำ Camaro คันนี้0ถึง100 อยู่ที่ 4 วินาทีนะคะสำหรับเจ้า Mustang ตัวนี้นะคะ0ถึง100นะคะ อยู่ที่ 4.4 วินาทีเลยค่ะ ค่ะนะคะเอาละค่ะ ขอเสียงอีกรอบหนึ่งซิเร้าใจหน่อย 3 2 1 ทั้งคู่ เอาละค่ะมาชมข้างในกันดีกว่านะคะลองเลยค่ะขอชม Camaro หน่อยค่ะ ตัวนี้นะคะรอๆเลยนะคะ ภายในค่ะ ถือว่าเป็นรถนะคะสายพันธุ์โหดดุรอนะคะค่ะ ทรงพลังจริงๆนะคะ แล้วก็มาด้วยชุดแต่งนะคะ SS เลยค่ะตัวนี้ค่ะสำหรับรายละเอียดในเรื่องของออปชั่นเต็มๆนะคะสำหรับ 2 รุ่นเนี่ยสนใจทักเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเอจะให้ฝ่ายขายนะคะ ส่งข้อมูลเพิ่มให้ค่ะ และก็เจ้า Mustang นะคะ 5.0 เดี๋ยวไปเอาไอ้ตัวเล็กมาไปเอา 2.3 มาอีกคันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอจะให้เทียบดูนะคะว่าระหว่างMustang นะคะ 5.0 และ 2003 EcoBoost จะต่างกันยังไงมาอีกคันหนึ่งแล้วค่ะ หันหน่อยค่ะกล้อง มาทางนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มีใครมาบ้างมีใครไปบ้างทักทายหน่อยค่ะ เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันนะคะ ว่ามีอะไรต่างกันนะคะสำหรับเจ้าม้าป่านมขุมพลังนะคะ รอเลยรอเลยเอาละค่ะเรามาชมกันที่ 5.0 ก่อนค่ะ ลืมบอกไปนะคะถ้าสำหรับตัว Camaro นี่นะคะก็จะเป็น617นะคะนิวตันเมตรนะคะที่ 4,400 รอบนะคะค่ะถ้าสำหรับตัว Camaro นะคะและก็ถ้าเป็นตัว Mustang นะคะ Mustang ค่ะ 2.3 ขอโทษค่ะ Mustang 5.0 นะคะจะได้อยู่ที่ 624 นะคะนิวตันเมตรที่ 4,000 ขอโทษนะคะที่ 4,600 รอบค่ะใช่ค่ะพูดถูกแล้วค่ะนะคะดูข้างหลังนะคะคือความสวยงามนะคะต้องพูดเลยค่ะว่าทั้งสองรุ่นทั้งสองคันเนี่ยออกแบบมาให้มีความโหดความแรงความดุและความน่าสนใจในการมองบนท้องถนนขับไปไหนมาไหนเอเชื่อว่ามีแต่คนมองแน่นอนนะคะหล่อจริงๆสายโหดเลยค่ะ ค่ะ เอาละค่ะมาชม Mustang กันค่ะข้างในค่ะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ชมกันหน่อยด้วยค่ะ สำหรับตัว Mustang 5.0 นะสิ่งที่มีเพิ่มขึ้นกว่าตัวเครื่อง 2003 Eco Boost นั่นก็คือว่า ของเอมาเนี่ยจะเอเอามาเป็นเบาะ Recaro มาเลยนะคะเบาะสำหรับชุดรถแข่งนะคะแล้วก็ระบบช่วงล่างนะคะระบบช่วงล่างจะเป็นอะไรนะคะคุณโป้ตัว 5.0
ช่วงล่าง Magneline ครับผมมีทั้งสองคันเลยทั้ง
Max
Camaro แล้วก็ทั้งตัว Mustang เลย
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ครับ
จะเป็น Magneline Magneline นี่ช่วยในเรื่องของการปรับการขับขี่
ใช่เป็นช่วงล่างไฟฟ้าครับผม
ช่วงล่างไฟฟ้าปรับตามพื้นผิวถนนเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ เป็นเครื่องเปิดห้องเครื่องเลยค่ะ แม็กก็จะเป็นแม็กลายนี้นะคะถ้าสำหรับตัว 5.0 แล้วก็มีตัว Sport Exhaust นะคะตัวปรับท่อ มีเพื่อนๆใครถามอะไรมานะดูมั่งดูมั่งขอดูหน่อยสิ มีแฟนเพจโอ้มากันเยอะเลยสวัสดีทุกคนนะคะร้านอยู่ที่รามอินทราค่ะ รามอินทรากม.14นะคะมาดูก่อนค่ะเพื่อนๆใครถามอะไรมา ค่ะ ฝากหัวใจฝากด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะเอาละค่ะใครที่เอ๋ยังไม่ได้ตอบนะคะก็เดี๋ยวเอ๋มานั่งไล่ตอบหน้าโพสให้เอาละค่ะดูเครื่องเลยค่ะ 5.0 เครื่องแน่นค่ะเครื่องแน่น ถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวก็เป็นก๋วยเตี๋ยวชามพิเศษค่ะเอาเครื่องแน่นๆนะคะค่ะ <laughs> เอาแล้วคันนี้เปิดหน่อยอันนี้เป็น 2003 Eco Boost ซึ่ง 2003 Eco Boost ตัวนี้นะคะจะรีดแรงม้ามันเป็นตัวเครื่อง 2003 Eco Boost รีดแรงม้าได้ที่ 310 แรงม้าเลยนะคะคันนี้และก็ตัว 2003 Eco Boost ของเราสเปคก็ไม่ธรรมดาอีกเช่นกันค่ะมีทั้งเบาะ Recaro ด้วย B&O ด้วยนะคะและมีตัวปรับท่อด้วยค่ะนะคะสนใจทักมาอยากได้ออปชั่นให้สุดมาสะดุดที่รถของเราปิดฟ้าค่ะเด็กๆ แล้วเดี๋ยวให้ชมกันค่ะว่า 5.0 มาดูนี่เลยค่ะในช่วงระหว่างที่เขาปิดฝาตัวนี้นะคะ 2003 ตะข่ายนะคะจะเป็นตะข่ายซึ่งออกจะทีหน่อย ค่ะ กว้างค่ะไม่ใช่กว้างไม่ใช่ถี่ค่ะพูดผิด และตัว 5.0 แรงค่ะคุณคิ้วค่ะแรงไปไหนคะ <laughs> นี่เลยค่ะตัวนี้ตะข่ายเขาก็จะเป็นแนวซีกเล็กลงค่ะตัวนี้แล้วก็คันนี้นี่รับสติกเกอร์มาจากนอกเลยนะคะ ถือว่าเป็นรถ muscle car ที่แบบว่า บอกเลยค่ะว่าแค่เห็นก็ใจละลายแล้วนะคะค่ะอยากหล่ออยากเท่อยากแรงเชิญทางนี้ค่ะ AEY Auto Import นะคะค่ะค่ะสายเลยแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ Camaro คันนี้จะส่งมาที่ภูเก็ตวัน เป็นพรุ่งนี้เดินทางนะคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยจะอยู่ที่ภูเก็ตกันเป็นวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดินทางไปภูเก็ตและก็จะไปที่หาดใหญ่ด้วยนะคะและก็จะไปที่จังหวัดสงขลาด้วยค่ะนะคะถึงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึงวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆท่านใดที่อยู่จังหวัดที่บอกไปนะคะอยากพบกันอยากคุยเรื่องรถทักกันเข้ามาค่ะเดี๋ยวเอจัดสรรเวลาแล้วเรานัดพบกันนะคะเดี๋ยวจะให้เด็กๆเขาพารถเข้าไปข้างในเดี๋ยวมาดูกันนะคะกับรถ muscle car สายโหดที่ขับเข้าไปข้างในกันนะคะเอาละค่ะ ชมรอบคันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปขึ้นไปที่รถเลย นี่ฝากระโปรงก็ปิดไม่สนิทคุณคิ้วแรงไปไหนหมดฮะ อันนี้ทำเอง แรงไปไหนหมด เอาละค่ะขอเบิ้ลอีกรอบนึงมันดี อ้าว ใจละลาย เอาละค่ะเจ้า ปีศาจดำเข้าไปข้างในก่อนเตรียมตัวนะคะอันนี้เคลือบแก้วเงางามเลยค่ะเคลือบแก้วไทเทเนียมแจ่มๆเลยค่ะไปเลยค่ะ เอาละค่ะทีนี้เมื่อครู่นี้ยังไม่ได้ให้ชมหันไปดูด้วยสิคะกล้อง ทีนี้ระหว่างตัวนี้นะคะเมื่อครู่นี้ยังบอกไม่หมดค่ะในเรื่องของแม็กค่ะก็จะต่างกันค่ะสำหรับตัว 5.0 และก็ 2003 นะคะถ้า 5.0 แม็กจะเป็นลายนี้ค่ะ และก็ถ้าเป็น 2003 แม็กจะเป็นลายนี้นะคะ เอาละค่ะ พี่ 5.0 เข้าไปเลยมาปานมคุมพลังนะคะ น้องเล็กตามเลย สนใจยังไงทักมานะคะ เพื่อนๆ แล้วก็พี่น้องชาวใต้นะคะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ เอ๋ลงใต้แล้วนะคะ ท่านใดสนใจรถทักทายกันได้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อยากเท่เชิญทางนี้